นะวันนี้ไม่ได้ละสดมีภารกิจที่จะต้องมา หาสมุนไพร มีสมุนไพรชนิดหนึ่งที่จะต้องเก็บในทามค่ำคืน เขาเรียกว่า ว่าน เหล็กไหลเขาเรียกว่าเป็นสมุนไพรชื่อว่าน เพื่อจะเอาไปประกอบ ทำยาขนาดหนึ่งเขาเรียกว่า ยอดยามหาเสน่ห์ตามโบราณกาล วันนี้ก็ อยู่ท่ามกลางภูเขา เดินมาจาก ข้างล่างวัดมาอยู่บนยอดภูเขามี ท่ามกลางธรรมชาติก็คือเราต้องก่อไฟไว้เวลาเราอยู่ในป่าใหญ่นะโยม ทีนี้ต้องนอนที่ อย่าไปอย่างนั้นเอาไฟฉายไปด้วย เอาไฟฉายไปด้วยอย่าทำอย่างนั้นมาลงมา คืนนี้ไม่ได้ไลฟ์ต้องขออภัยด้วยนะโยมพอดีติดภารกิจ อยากขึ้นในบนนั้น
อย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไป
เราอยู่ท่ามกลางป่าอย่าขึ้นไปซนอย่างนั้น มีไฟฉายกับกองไฟ
นั่นพัดลม
อ๋อไฟไม่ได้ไหม้โยมไฟไม่ได้ไหม้ ไฟไม่ได้นะไหม้เราก่อไฟอยู่บน ตรงนี้ก็หลังคาของภูเขาวัดคีรีวงก์ อากาศเย็นแต่บนภูเขาไม่เย็นโยม นะ เราไม่เย็น ก็อยู่ท่ามกลางกองไฟปักกรดนอน เบอร์นี้ รอเก็บยาเที่ยงคืน นะรอเก็บยาเที่ยงคืน เนี่ย มืดทั่วหมด อยู่ไม่มีไฟฟ้าโยมเราหัดใช้ชีวิตแบบ ธรรมชาติบ้างเนี่ย ถ้ามีแต่ใบไม้กับกองไฟ ไว้ โอ้ อย่าใส่เยอะเดี๋ยวคืนนี้ไม่มีไฟไว้ทั้งคืนนะ ก็ต้องรอเก็บเที่ยงคืนนะ เราต้องก่อไฟไว้หาฟืนไว้บนยอดภูเขาเนี่ยก่อไฟไว้เดี๋ยวป๊อกเลย พรุ่งนี้ก็วันนี้ก็มีนักเรียนนักศึกษามารายงานตัวพรุ่งนี้จะเข้าสู่กระบวนการอบรม ตั้งแต่8 โมงเช้าลงทะเบียน8 9 11 3 วัน พรุ่งนี้ไม่ว่าง ต้องเลิก3 ทุ่มอีกวันนี้คืนนี้เป็น วันดี ต้องมาหาสมุนไพรเขาเรียกว่าว่านหอกโมกขศักดิ์ ชื่ออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าว่านเหล็กไหลหรือภาษาพื้นบ้านเขาเรียกว่า ว่านเหล็กไหลมันเป็นสมุนไพรเอาไปประกอบ ยาอย่าเพิ่งใส่เยอะก่อนเดี๋ยวมันไม่ เดี๋ยวถ้าเราใส่เยอะคืนนี้เราไม่มีไฟนะเสือมาขบไปเลย นะโยมดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะช่วงนี้หนาวพยายามรับประทานน้ำสมุนไพรที่มีรสชาติเผ็ดร้อนกระจายกระลมเช่นน้ำขิงน้ำอะไร คือนี้ไม่มีสาระดีๆแต่ว่าไม่ได้ทำสาระเกี่ยวกับภูมิปัญญาแต่ว่าต้องเดินทางขึ้นมาบนภูเขาตั้งแต่ตอนเย็น นะ ได้แล้วพอก็อย่าเพิ่งใส่ก่อนเอาปิดไฟยกไฟไว้ใช้บ้าง เดี๋ยวมันหมด เดี๋ยวดึกๆเราไม่มีไฟอ่ะ นะ ดึกๆเราไม่มีไฟแล้วยุ่งเลย นะ
ดูเอามายกมา
เราอยู่เราไม่จะมีไฟฟ้าต้องทำความเข้าใจมีแต่ไฟฉาย และหมดแล้วยุ่งเลยนะ
เอาไปกองไว้ตรงนู้นตรงนู้น
ไม่มีไฟไล่ยุงด้วยยุงเยอะ อันนั้นไม่มีไม้อยู่เราสุมไม้ไว้ ไฟฉายก็อย่าใช้เยอะต้องประหยัด เดี๋ยวมันหมดไฟแล้วโอ้โหจะเดินลงยังไง ไม่ต้อง รอให้สว่างถึงจะเดินลงไปไม่ได้เราต้องมีไฟไว้ด้วย มี สามเณร3 องค์แล้วก็มีเด็กวัด ไปหาฟืนไว้บนยอดภูเขาของวัดคีรีวงก์ หรือวัดน้ำตก นะ จ้าขอบคุณมากดูแลสุขภาพด้วยขอบคุณนะจ๊ะเสียดายไม่ได้ไปดูแลสุขภาพด้วยนะเจ้าค่ะอากาศเย็นขอบคุณมากเลย มีเทียนปัก อย่างเดียว กวาดเสร็จหรือยัง ในโชคไปกวาดอีก2 รอบไป เดี๋ยวจะได้นั่งสมาธิกัน หนาว ไม่ค่อยหนาวบนยอดภูเขาโยมไม่ค่อยหนาวปกติ นะในป่ามันมีต้นไม้เยอะที่เนี้ย มีสมุนไพรมี อะไรนี่เตยเขามี กล้วยชะมดกล้วยมุดสังอ่ะ มีอะไรเยอะเนี่ยพอมีไฟสว่างเราดูได้เยอะนะ เนี่ยอยู่ท่ามกลางแสงไฟเอา ฟืนใส่อันหนึ่ง ยกมาอันหนึ่ง ยกเลย โยมอะไรดูแลสุขภาพด้วยอาตมาไม่เป็นไรหรอกหมอยาโยมดูแลกับอยู่กับสมุนไพร ตั้งไปเลยอย่าใส่เยอะเดี๋ยวคืนนี้ไม่มีไฟไว้อะ ก็พาลูกเณรมาเข้าป่ามาเรียนรู้ชีวิตจริง การจะเป็นหมอยารักษาชีวิตชาวบ้านต้องรู้วิธีการเก็บยา ยามหนึ่งยามสองยามสามยามสี่และก็ยามกลางคืนว่าจะต้องเก็บยังไงทำยังไง เราใช้ชีวิตจริงอยู่กับธรรมชาติจริงก็คือสมุนไพรในป่าเนี่ยอาจจะไม่มีแสงให้โยมดูนะแต่ว่า ยอดภูเขาวัดคีรีวงก์ นะ ขอบคุณโยมที่ ยังติดตามรับชมรับฟังอยู่นะพรุ่งนี้จะกลับมาไลฟ์สดตามปกติคืนนี้ต้อง เก็บว่านยาสมุนไพรก่อนเพื่อเอาไปใช้ในการประกอบ ตำรับยาสมุนไพรที่มีชื่อว่ายอดยา เมตตามหาเสน่ห์ตำรับโบราณที่ตกทอดกันมานับ500กว่าปี ซึ่งก็ได้จะได้เริ่มจัดเตรียมสมุนไพร ครบแล้วก็จะทำพิธีการสวดจนไปถึงเดือนกุมภาน่าจะทยอยแจกจ่ายกันได้นะจ๊ะ ก็สวดกันอีกประมาณเกือบ3 เดือนนะโยม2 เดือนกว่าแหละ จะมัดที่นั่นเลยใช่ไหมจะมัดที่บนเขาภูเขาเลยโยม จะมัดที่นี่แล้วก็ต้องคอยมีเวรคอยใส่ไฟไว้ชั่วโมงที่หนึ่งลูกเณรใส่องค์ไหน ชั่วโมงที่สองที่สามเวียนกันทั้งคืนจะได้มีก็ได้ ฝึกสติไม่เป็นผู้หลับหลงไหลในกระแสของความหลับ นะ ท่ามกลางธรรมชาติสบายโยมฝนฟ้าไม่ตกอากาศเย็นปกติไม่เย็นมาก อย่าไปยุ่งมันพี่ออกมานะ ว่างๆโยมก็เอาเต็นท์มาศึกษาสมุนไพรในป่าในเมืองภูเขาเรียนรู้สมุนไพรที่นี่ นะบนภูเขาทำเลดีมีต้นค้อ เหมือนเข้าค่ายเลยก็เข้าค่ายแล้วโยม เอา ทำไมล้มเรื่อยแล้ววะ หวานอีกกี่รอบอ่ะ เนนอย่าไปไกลนะอาจารย์ตะครุบไม่ทัน
นู่นแล้ว
ก็กวาดอีกสองสามรอบโอ้ยเนี่ยอย่า พี่อย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวเราไม่มีไฟคืนนี้
เรื่องอีกสองอัน
เวรแรกใครรับผิดชอบกองไฟก่อน เวรแรกรับผิดชอบเน้น งูเนนโชครับผิดชอบไฟก่อน นะ เมื่อเนนโชคเสร็จเรียบร้อยรับผิดชอบกองไฟที่เหลือก็ไปนั่งสมาธิกัน ที่ใครที่มัน ถ้าอาจารย์ไม่เรียกอย่าออกมาเด็ดขาดเกิดอะไรขึ้นเสียงแววแววแววก็อย่าออกมา รุ่งเช้าค่อยออกมาดู ห้ามออกจากเต็นท์เดี๋ยวก้อนหินดักรอบเต็นท์ก่อน เอาลูกหินดักไว้ทั้ง8ทิศแล้วก็นอน ถ้าอาจารย์ไม่เรียกห้ามออกมาใครปลอมเสียงก็ห้ามออกมา อย่ามีคนปลอมเสียงงั้นลูกเน้นเนี่ยยุ่งเลย เรามีไฟไว้นี่ใช้แต่คนโบราณนะเขาอยู่กับธรรมชาติอย่างนี้โยม สุขภาพจิตสุขภาพกายดีหาสมุนไพรในป่าในเขาดูแลสุขภาพ แถมทั้งเป็นยาทั้งเป็นอาหารอีกเนี่ย นะ ใส่ไม้หมดเดี๋ยวหมดงานเข้าแล้วมืดแล้วใส่ไม้เยอะยกไปบ้างเว้นได้ก็รับผิดชอบไม้แล้วกันนะที่เหลือเตรียมตัวนั่งสมาธิ ขอบคุณโยมนะจ๊ะขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยดูแลสุขภาพช่วงนี้วันนี้ก็ โคโนโมอะไรคือโควิดรุ่นใหม่อะ มารายที่2รายที่3อะมันเริ่มทยอยเข้ามาแล้วเราเป็นห่วงชาวบ้านมาก ใคร ที่มียาเสริมภูมิคุ้มกันก็ดูแลสุขภาพกันด้วยต้มน้ำใบมะกรูด ตะไคร้ก็ไปวัดรับประทานเป็นน้ำชานะจ๊ะโยม ดูแลสุขภาพกันด้วย อีกรอบแล้วกวาดให้เรียบร้อยเคลียร์รอบบริเวณที่พักให้เรียบร้อย ไม่มีไม้ดุนใหญ่เลยครับไม้ดุนใหญ่ไม่มีหรอกโยมมันมีต้นไม้ใหญ่ๆงั้นนี่ดู มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ เอาก็จ๋านะเนี่ย มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆอย่างเดียว อยากให้โยมดูนี่ก็มีแต่ต้นไม้ป่าทั้งหมด ให้ดูบริเวณป่า มีแต่ต้นไม้มีต้นคอใหญ่ๆดู จะไปหาไม้ท่อนใหญ่ที่ อนไว้เนี่ยเป็นส่วนประกอบในการทำยา เมตตามหานิยมต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คนละ29เม็ดนะจ๊ะคนละ29เม็ด ก็ใช้เวลาสวดก็จะส่งให้ เมื่อปีใหม่เนี่ยเราก็จะให้กับทุกท่าน ก็ไปดูรายละเอียดได้นะจ๊ะ คืนนี้ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะนั่งสมาธิแล้วก็จะสวดมนต์แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้ทุกคนทุกท่านที่ มีครอบครัวที่ไม่มีครอบครัวก็ให้มีความสุขมีความเจริญอย่าได้เจ็บไม่ได้จนมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ เสียงมาภาพไม่ชัดค่ะมันชาติยังไงคะในป่านะคะ ขอบคุณนะคะดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะเดี๋ยวก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ถ้าไม่ติดภารกิจอะไรอาตมาก็จะมา พรุ่งนี้ก็ต้องสอนนักเรียนนะโยมสอนตอนนี้มีนักเรียนที่สมัครที่ เข้ามารายงานตัวแล้วก็พักอยู่ข้างล่างวัด บางคนก็ไปพักที่โรงแรมนะจ๊ะ พุทโธ โนโควิดธัมโมโนโควิดสังโฆโนโควิดขอให้ไม่ติดโควิดเจ้าค่ะยาเจริญพรทุกคนนะจ๊ะเจริญพรจ้า เอาไฟดับมาแล้ว ใครเข้าเวรไฟคืนแรกนี้ชั่วโมงแรกดับแล้ว ใช้ไฟดับเลย